บทกวีของดวงดาว ฉันดื่มกินแสงอาทิตย์เป็นอาหาร ฉันมาจากดวงดาวอันไกลโพ้น ฉันสังเคราะห์แสง หล่อเลี้ยงชีวิต ฉันคือบทกวี ฉันคือบทกวีของดวงดาว เธออาจเป็น นกฟ้าฟินิกซ์ เราต่างสวนทางกัน ในเส้นทางของจักรวาล สะดือของจักรวาลอยู่ที่ใด กาแล็กซี่ของฉัน กาแล็กซี่ของฉันเป็นแค่ฝงผุ่นธุลี ในกาแล็กซี่ครอบวงเล็กๆเป็นชั้นๆ มนุษย์ใฝ่หาความเป็นอมตะ พลังของจักรวาล แม้แต่ฟาโรห์ ตาตันคาเมน ก็หนีไม่พ้นกฎแห่งธรรมชาติ ความเป็นอมตะ มีจริงหรือ พืชใช้แสงอาทิตย์สังเคราะห์ มาเป็นอาหารฉันใด ฉันก็ได้รับแสงอาทิตย์ มาเป็นพลังงาน แม้แกนโลกจะเคลื่อนย้าย ความจริงทางเทคโนโลยี ได้เจริญไป จากฝั่งตะวันตกสู่ฝั่งตะวันออก โฟโตชิโน จะเป็นมหาอำนาจ เมืองท่าของชาวจีนโพ้นทะเล จะเป็นแหล่งอารยธรรมใหม่ แทนเมโสโปเตเมีย แถบแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส แม่น้ำเหลือง แม่น้ำเหลืองจะไม่มีวันเหือดแห้ง เมื่อมีน้ำอุ่น มาพบกับน้ำเย็น ที่ละลายจากหิมะ กลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ ลงมาถึงแผ่นดินสุวรรณภูมิ ฉันเป็นบทกวีของดวงดาว เราคงสวนทางกันตลอดกาล เมืองสฟิงซ์ หิวโหย นกฟ้าจะโบยบินสู่ทางช้างเผือก อันเป็นนิรันดร์ สู่ที่ซึ่งไร้กาลเวลา อันเป็นอมตะ